บ่หันก็ดึงขึ้นได้อยู่เด้ ได้บ่ โอ้ย เฮ้ย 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 ปลา พี่น้อง มีสุดยอดเลย อุ้ย โอ้ ตัวงามเนาะ งาม ตัวงาม ตัวงามอีหลีว่ะ เอาเนาะ เฮ้ย ข้ามน้ำเฉย <laughs> ไป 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 ไหลมาเป็นคลองเลยพี่น้อง พุ้น เอามาเบิ่ง หาปลาแบบใหม่ หว่านไปเรื่อยๆ นำคลองน้ำเลย อู้ น้ำขึ้นว่ะ เนาะ น้ำขึ้น น้ำขึ้น เฒ่าพิพัฒน์มาบ่มื้อนี้ บ่เห็นแม่นบ่
บ่ครับ บ่ได้มาครับ เห็นไกลหน้าบ้านเราอยู่เนาะ ของแห
บ่
แม่นครับ
โอ้ กวมฟังนำ ไปนำฝั่ง ไปนำฝั่ง บ่คือว่าเนาะ เอา มื้อนี้บ่ปานใดพี่น้อง หว่าน หว่านแล้วก็ห้าวไปเรื่อย พุ้นฝั่งพุ้นก็คือกัน ก็ได้เก็บไปเลยเนาะ เอา ใส่ขวด เออ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเฮา ไปเบิ่งเซียนขวน เบิ่งหันก็ดึงขึ้นได้อยู่เด้ ได้บ่ โอ้ย เฮ้ย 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 ปลา พี่น้อง มีสุดยอดเลยมื้อนี้ ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ดิ้น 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 เดี๋ยว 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 เอาจากภาพนะ จังหวะขาดได้ไหม พี่น้อง พี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอาใส่เลย เก็บเลยเฮา โอ้โห มาโทมเลยว่ะ
นะ
มาโทม มาโทม
นะ ติดกล้อง
<laughs> ใส่โล โอ้ย ตัวงามว่ะ งาม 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 ปุ่น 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 เอ้ย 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 เฮ้ย ขึ้นมาแต่หนองนั่นเนาะ
แม่น
หนอง หนองน่ะ ปลา ปลา เอาเก็บแล้ว เก็บแล้ว เอา เอา เก็บ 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 มาขวัญ อุ๊บ โอ้โห โห โห หมาน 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 หาอยู่หากินพี่น้อง ใส่แหทีหว่านไปเรื่อยๆ ไหล น้ำไหล พุ้น น้ำไหล น้ำไหลแล้วเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งพุ้น สิไปพุ้นล่ะพี่น้อง ป๊าด น้ำกำลังขึ้น เอา ขวัญจัดอีกแล้ว ไป บาน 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 แล้วเอาปลานิลขึ้นเมื่อกี้ เอา ป้อมขาโหดจัด เบิ่งตาแล้วสิบาน มันดักอยู่นี่เฮา ก็ถืกอีกแล้ว
แหปลาลด
แหปลาลด แม่นอีหลีเด้ เมื่อวานก็ได้ปลาลด
ครับ ได้สองตัววะ
โอ้ ปลาลดแม่ โอ้ ปลาลด ปลาลดพี่น้อง โอ้ ตาย ตาย โอ้ ตาย ตาย
เอ๊ะ เอาไปก่อน
นี่ดิผลงานป้อม โอ้ กำลังได้ กำลังเริ่มได้ บ่คือว่านเนาะ ว่านดักเอาไหม เอาเก็บ เก็บ เดี๋ยวพอได้เก็บอยู่ เบิ่งตาแล้วคุ้มปลาอยู่ ห้าวอยู่ เอาปลานิลขึ้นนะเฮา ตา ว้าว ดูหันตัวบักใหญ่ไหม เป็นโลไหม ใส่โลไหม จังได้เข่าไหม โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง อุ้ย น้ำไหลๆ น้ำไหลๆ เละๆ โอ้ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว หลายตัวอยู่นั่น พุ้น พุ้น โอ้ งวดนี้เต็มเลย งวดนี้เต็ม งวดนี้เต็ม เอา งวดนี้เต็มพะนะ แห 3 เซนครึ่ง
3 เซน 5
3 เซน 5 คันได้ก็ได้ตัวใหญ่เลย
เอาไว้โดนบ่ได้ครับ มันออก
โอ้ ออก ตัวใหญ่ตัว
ถ้าเป็นแหหมู่นั้นตัวสิได้หลาย
พี่น้องงามเลยสิ หาตัว มีแต่ตัวใหญ่เลย โอ้ ดู ดู เนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว น้ำขึ้น น้ำขึ้น ปลาสร้อยติเนาะ
ปลาสร้อย
โอ้ งาม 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 งาม
ว่ามันโดนๆ ว่าไล่กันบ่ได้
พอได้เก็บอยู่พี่น้อง อีกดอก จัดอีกดอก เอามาลุ้น เข้าวะ เดี๋ยวถือปลากาติ ปลากา ปลากา อันนี้ 2 เซนครึ่งเนาะ
2 เซนเลยครับ
2 เซนถ้วน โอ้ หว่านไปเรื่อยๆ โอ้ เทใส่เลยติ เอาออกขึ้นมา
ตึกดูบ่ได้ดอก มันบ่ค่อยติด
มันแข็ง โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่ไง ใส่ไง เป็นตัวไง โอเค โอเค โอเค
นี่นะหมกหม้อนี่ หมกหม้อ
โตแค่นี้
เฮ้ย ปลาบ่อน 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 ทันบ่เนาะ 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 จัด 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 ว้าย แต่งาม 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 มีลุ้นบ่งวดนี้
ว้า จิ้มๆ เลย
บ่ตัก อุ้ย ได้อยู่ตัน โอ้ เลย เอา ได้เก็บอยู่ ได้เก็บอยู่ สาม ไซส์ใหญ่ โอ้โห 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 งามอยู่ งามอยู่ เอาปลามาเก็บพี่น้อง เอาใส่นำกันเลยแม่นบ่ สามคน อัดเลยพี่น้อง เอามาอัดถังไว้ อัดถังน้ำแข็ง ใส่ในนี่ติ โอ้ เดี๋ยวออกก่อน โอ้โห โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ ไซส์โล โอ้ งาม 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 หมู่น้อยเทเลย
แยกกันอยู่
โอ้ แยกกันอยู่ คนละชุด ดึงเลย เต็มแห <laughs> โอ้ ตัวงามเนาะ
งาม
ตัวงาม ตัวงามอีหลีว่ะ อ๋อ ปลาสร้อย ตัวงาม ตัวงาม
งามดี
โอ้โห โห โห เต็มถังแล้วพี่น้อง นี่แหละผลงาน <laughs> เต็มถังแล้ว ใส่นำกันสามคน ตัวงาม ตัวงาม ตัวงาม
ตัวงามดี
เนาะ ใส่เดียวกันเลย
ปลาสร้อย งาม
นี่ละผลงานเลย
ไข่อยู่
บ่ได้ ที่เลย
มัน
ขยับแล้ว ปล่อยอีกรอบ เอ้ย เอามาอีกผืน
ก็โหเนาะ
มาอีกผืน มาอีกผืน ใส่งาม ใส่งาม โอ้โห สร้อย สร้อย สร้อย
สร้อย สร้อย
อีกแล้วนั่นน่ะ เซียนกวนเอามาอีกแล้ว ตอนย้อนอยู่ตัวนั้น
แข็งกะเทออกจากกันนิดหน่อย
โอเค โอเค เอามาร่วมกันเหรอ โอ้ งามงาม เต็มเลย เต็มเลย
ไปเอา
เอาไป
ปลาขึ้นมานะ
เดียว ปลา
เดียวกันนะพี่
โอ้ เดียวเลย นี่ได้วะ
เอา เทมันเนี่ย เทเดียวพะนะ เอ้ย เต็มเลย งาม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  เอาตึกอีกจักหน่อยพี่น้อง เอาลงเค้กแค่นี้กัน แหม เต็มอีก
นี่แหละ จังบ่เน่า
โยนปุ่ม โยน โยนปุ่ม นี่เนี่ย ซื้อนี่ละ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โยนปุ่ม ไปแล้ว ไปแล้ว เขาบ่ เขาบ่ ย่างเสียแล้ว ย่างเสียแล้ว
นี่แบบนั้นแหละ
หมุนลูกข่วง ลูกข่วงไหม มันลากปลา มันลากแหไปบ่
ปลา บ่มั่นใจเลย
มี
ปลาเตะไหม แหอีหลีว่ะ
ฮะ มี
เตะออกดิ
เออ ไปยังเนาะ หมุนลูกข่วงข่วงเลยไหม โอเคเลย
ขนาดบ่หลุดแต่ 6-7 โลว่ะ
ที่อยู่บ่ พื้นนี่ ก้นหมาน
จะว่าตัวแต่ว่ามันอยู่บ่ครับ ตอนนี้ครับ วัดบุ่ม บุ่ม บุ่ม ดึงขึ้นมา
เฮ้ย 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 เป็นหมุดโดนๆ ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ก็อยู่ซื้อหมองมันหมดเลย ฮะ ขึ้นมาเลย
บ่มีนะ โอ้ บ่สัมผัส
เนี่ยก็บ่ออกเนาะ ออกทีเดียวเลย ก็แสดงมันทางออกอีหลีล่ะ
ออกก่อน เสียดายอยู่ มีพ่อเล่าอีกแล้วไหมพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เห็นแล้ว อุ้ย พี่พัดตัวนั้นไหม เอาไปเบิ่ง เราได้หลายไป โอ้ บอกกันอีกแล้ว เอา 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 หม่องเก่าเด้พี่น้อง เอา เอา หม่องเก่า หม่องเก่า พี่พิพัฒน์มาแล้ว นี่ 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 มื้อนี้บ่ปานใด น้ำบ่ไหลเชี่ยวคือเมื่อวาน บ่คือพะนะลาวว่า เอา เบิ่งลาวจัดอีกจักดอกกัน ขึ้นแล้ว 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 โอ้ย งาม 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 แล้วพี่น้องเฮาแล้ว โอ้ คือบ่ โอ้ เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้ โอ้ เห็น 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 เอา พอได้เก็บอยู่พี่น้อง มื้อแรก มื้อน้ำมาใหม่ๆ เพิ่นว่าผู้ละสองสามสอบ โอ้ เสียดายไปเด้อ บ่ได้มาถ่าย เอา เอา เตี้ย โอ้ โอ้ ปลาขึ้นตอนแรกปะนะ หาอยู่หากิน เอาเบิ่งจ่าลาวสิจัดซื่อหั่น มันเป็นร่องอยู่ตัวนั้น โอ้ มันเป็นร่องอยู่ โอ้ โอ้ ปลาหยัง
ปลาขะแยง
โอ้ ปลาขะแยง โอ้ งาม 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 แต่ละคน ห้าวก็พอได้เด้พี่น้อง ห้าวได้อยู่วะ แห่งบ่คือมื้อวานว่าเด้อ้าย อ๋อ ไปเบิ่ง เราพอได้เก็บอยู่ แห่งบ่คือวานนะติ
แม่น บ่คือวาน
โอ้ ได้มาอ่อนหย่อนอยู่ตัวนั้น หัวตะมาเห็นบ่
แม่น
เออ หัวตะมา
สามสี่เทื่อนี่แหละ
โอเค โอ้ย งัวข้ามน้ำพี่น้อง พี่ ปะโถ
งัวย่านน้ำมัน
ปะโถ ข้ามน้ำได้เฉยวะ เอาเบิ่งกำลังมา สองตัว ข้ามลำน้ำ มาอีกฝั่ง เก่งแต่ว่า เออ บ่ย่านน้ำ เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ เอ้ย ข้ามน้ำเฉย <laughs> ไป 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 เอา ไปแล้ว ไปแล้ว เออ สุดยอดเลย โอ้ แต่ละคนหว่านพี่น้อง ฝูงควาย เบิ่งหั่นฝูงวัว มื้อนี้ฝูงควาย ข้ามลำน้ำ บรรยากาศหาปลา หาอยู่หากิน อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่ง หมายธรรมชาติ บ่ายค่อยมาแล้วพี่น้อง เซียนแหก็หว่านกันอยู่ มื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กิน บ่ได้หลายปานใด อ้ายชายลาวหัวตะมา ลาวก็หว่านจนว่าค่ำพุ้นล่ะ ลาวจั่งสิกลับ ลาวห้าวอยู่ โอ้ ได้ตลอด บาทละสามละสี่ละห้า พี่น้อง ถือว่าโอเคดอก ดักอยู่นี่ล่ะ ลาวว่า หม่องน้ำไหลนี่ล่ะ เอา เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องพ่อใหญ่บลพาลุย ขอบคุณครับ ไปแล้ว ไปแล้ว